น้ำผึ้งที่แรกเนี่ยน้ำผึ้งก็คืออาหารเขาเรียกโอสถทิพย์ มานะครับ แล้วทีนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ไปค้นหาว่ามันมีคุณประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับผึ้งนี้จะเกิดขึ้นมาโดยการที่ว่า เขา เริ่มต้นนะครับ เขาจะคัดเลือกนางพญาผึ้ง นะครับผึ้งจะคัดเลือกนางพญาผึ้งนะครับ แล้วก็นางพญาผึ้งเนี่ย จะได้รับการเลี้ยงดูจากเหล่าผึ้งทั้งหลายนะครับเหล่าผึ้งเนี่ยนะครับก็จะไป หาอาหาร มาป้อนนางพญา นางพญาก็จะตัวโตขึ้นมาแล้วก็ออกไข่ได้วันละ 2,000 ฟอง และทีนี้นางพญาผึ้งเนี่ยจะมีอายุยืนยาวกว่าผึ้งธรรมดาถึง 20 เท่า นะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยสนใจ นะครับว่าทำไมนางพญาผึ้งถึงมีอายุยืนยาวกว่าผึ้งธรรมดาถึง 20 เท่า และทำไมตัวถึงแข็งแรงและทำไมในรังผึ้งเนี่ยถึงแบบว่าไม่ติดโรคติดอะไรเลยนะครับไม่ติดเชื้ออะไรเลยต่างๆ ก็ทำการค้นคว้านะครับการค้นคว้าครั้งแรกเนี่ยเขาค้นคว้าเรื่องนางพญาผึ้งก่อน ก็มาพบว่านางพญาผึ้งเนี่ยเวลาที่ไปหาอาหารไปหาเกสรในป่าหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็จะมาเคี้ยวในปาก เคี้ยวในปากเนี่ย ผึ้งเนี่ยก็จะ ผสมกับเอนไซม์ซึ่งอยู่ในต่อมน้ำลายของผึ้ง เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็มาป้อนให้นางพญาผึ้งเนี่ยรับประทาน เขาจึงเรียกเอนไซม์ตัวนั้นพร้อมกับเกสรตัวนั้นน่ะว่า royal jelly ก็คือนมผึ้ง เขาก็เลยนำ royal jelly เนี่ยไปแยกสาร ปรากฏว่ามีคุณค่าอาหารแล้วก็วิตามินแล้วก็มีกรดอะมิโนกรดเอนไซม์หลายอย่างที่มีประโยชน์จึงทำให้นางพญาผึ้งเนี่ย สามารถออกไข่ได้ถึงวันละ 2,000 ฟองนะครับแล้วก็มีชีวิตยืนยาวกว่าคนธรรมดา นะครับแล้วทีนี้เขาก็มาวิจัยอีกว่า ทำไม ผึ้งไม่เป็นโรคเลย ไม่ติดโรคเลยรังผึ้งก็ไม่ติดเชื้อราอะไรเลยต่างๆลูกผึ้งหรือตัวดักแด้นี่ก็แข็งแรงนะครับผึ้งเวลาที่เขาจะมีอยู่สารตัวหนึ่งนะฮะศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า propolis พอโพลิสเนี่ยเป็นยางไม้ชนิดหนึ่งซึ่งเขาหาไม่เจอวิทยาศาสตร์เขาหาไม่เจอเขาเรียกว่าเป็นความลับของผึ้ง ผึ้งจะไปหามาแล้วเอาพอโพลิสเนี่ยมาวางเหมือนกับพรมเช็ดเท้าเนี่ยผึ้งทุกตัวก่อนเข้ารังเนี่ยจะต้องมาเช็ดเท้ามาทำความสะอาดพอโพลิสจะมีหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคหมด มีฤทธิ์ออกในด้านความชา นะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยเอาพอโพลิสตัวนั้นน่ะมาวิจัยอีกปรากฏว่าพอโพลิสเนี่ยรักษาโรคและได้อย่างหลายโรคมากโรคเกาต์แม้แต่ความดันเบาหวานโดยเฉพาะ ได้พิสูจน์มาอีกครั้งหนึ่งก็คือโรคมะเร็ง นะครับ ซึ่งไอ้พอโพลิสเนี่ยนะฮะอันนี้ใช่ไหมครับนะ
อันนี้ก็ใช่ อันนี้เป็นคน
พอโพลิสเนี่ยนะครับ อาป้าเนี่ย สั่งมาจาก ไต้หวัน เวลาถ้าใครเป็นมะเร็งเนี่ยนะจะใช้หยดใส่ปากอาป้าเปิดเลย นะครับหยดใส่ปาก15หยด มะเร็งนี้
แต่ที่หนัง
หรือใส่ที่น้ำนะใส่ที่น้ำนะครับแล้วก็ดื่มเลยนะครับดื่มเลยนะครับ พอโพลิสจะไปเรียกว่าโดยเฉพาะคนที่เป็นนะครับตับอักเสบ ไขมันพอกตับไวรัสบีได้ผลเลยครับได้ผลมาก นำมาผสมน้ำนะครับคนที่มีกลิ่นปากนะครับปวดฟันหรือมี ปัญหาในช่องคออย่างเช่นทอนซิลอักเสบหรืออะไรต่างๆนะครับใช้พอโพลิสผสมน้ำนี่พ่นใส่ปากเลย จะรักษาได้ นะครับ พ่นใส่หน้า ยิ่งพี่เนี่ยนะฮะมีต้อกระจกนะครับต้อเนื้อต้ออะไรตัวนี้รักษาได้ นะฮะแล้วตาจะรู้สึกสว่างขึ้น นะครับ แล้วก็มี คนที่เป็นแผลเบาหวานแผลมะเร็งใช้น้ำผสมพอพลิสเนี่ยฉีดรักษาแผลเบาหวานแผลมะเร็งจะหาย อันนี้ผมเห็นมาแล้วนะครับจะแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นอาหารธรรมชาติที่เกิดสิ่งมหัศจรรย์มากนะครับทีนี้เขาก็มาดูเรื่องของ พยาธิของผึ้งนะครับ หมายความว่าเหล็กในของผึ้งจะเห็นว่า ลองทายดิครับว่าอาปาเนี่ยอายุเท่าไหร่ละ นะฮะอาปานี่จะ80 82หรือเปล่า
70 74 75
74แล้ว75แล้ว ยังเป็นนักกีฬาอยู่แข็งแรงอยู่นะครับเพราะรับประทานนมผึ้งนะครับแล้วจะเห็นว่าตีนกาเนี่ยไม่ค่อยมี เห็นไหมฮะตีนกาไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นอาป้าก็จะใช้ เหล็กในของผึ้งเนี่ยนะครับ เหล็กในของผึ้งเนี่ย ใช้เหล็กในของผึ้งเนี่ยนะครับในการที่มารักษาหรือว่าชะลอความชราได้ นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ รักษาอย่างอาป้านี่เขาจะก่อนที่จะทำการรักษาเนี่ยนะครับก่อนที่จะทำการรักษาเนี่ยอาป้าก็จะใช้เหล็กในของผึ้งเนี่ย จิ้มบริเวณรอบตา โดยการที่ว่าไม่ต้องใส่แว่นตาเลยนะครับจะเห็นว่าความชัดขึ้นมานะครับเด่นมากแล้วพิษของผึ้งเนี่ยนะครับก็จะเหมือนอีกยาหนึ่งซึ่งจะมาอย่างที่ว่ากล้ามเนื้อเราตึงอย่างเงี้ยนะครับ จะไปกระตุ้นในการต่อมเซลล์ต่างๆเนี่ยให้เลือดลมนี้เดินดีด้วยนะครับจะเห็นดูนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ มีใครสนใจอยากจะลองพิษผึ้งบ้าง เชิญเลย นะครับป่วยเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวคุยก่อนให้นะป้าแนะนำตัวหน่อย
เดี๋ยวให้อาปาแนะนำตัวก่อน
ไม่ต้องให้นะพอแล้ว
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว
ผมแนะนำแทนอาปาก่อน อาปาเนี่ยนะครับอยู่ที่ไต้หวันนะครับเป็นหมอจีนนะครับใช้ผึ้งในการรักษาเนี่ยไปทั่วโลกแล้ว ถ้ามีเอาหนังสือมาหรือเปล่าอาปาไม่ได้มาเนาะ ไม่เป็นไร มีหนังสือแล้วก็มีได้ลงหนังสือพิมพ์ไปถึงเยอรมันไปทั่วโลกแล้วรักษามากี่ปีแล้วครับอาปา
50 ปี
50 ปีจากประสบการณ์ในการรักษาแล้วนะครับรักษามา50 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น โปตุ้ยก็ลองให้อาปารักษาแล้วนะครับก็ อาการที่ว่าไหล่ตึงเนี่ย คืนนั้นก็หลับสบายเลยนะครับหลับสบายเลยตอนนี้เริ่มไม่สบายอีกแล้วอาปา <laughs> นะครับก็ คนที่ตาฝ้าตามัวหรือไมเกรนต่างๆปวดกล้ามเนื้อหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาปาเดี๋ยวจะ สาธิตในการรักษาดูหรือบำบัดดูนะครับอาปานี่นักกีฬา
ผมเป็นทีมชาติไต้หวันปิงปอง
เป็นทีมชาติไต้หวันปิงปอง เห็นไหมครับ
อย่างเดียว
เห็นไหมครับแล้วก็มีฟาร์มผึ้งนะครับส่งออกน้ำผึ้งของเมืองไทยเราเนี่ยนะครับ
ส่งไปญี่ปุ่น
ส่งไปญี่ปุ่นไปจีนนะครับส่งไปทีก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ใส่ถังไปนะครับไม่ได้ใส่ขวดถัง200 ลิตร
300 กิโล
300 กิโล
80 ถัง
เป็น10 ถังนะ
80 ถัง
80 ถังต่อหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ผึ้งตอนนี้ที่จริงอาป้าเอามาด้วยไหมถ้าเกิดมีใครสนใจอยากจะซื้อเนี่ย นะครับ
มี ตู้ มีเอามาแล้ว
นะครับมีน้ำผึ้งที่เอามาด้วยเป็นน้ำผึ้ง
อยู่ที่กว่าที่รถเนี่ย
จากฟาร์มเลยนะครับซึ่งกรองเอาคือเอาเขาเรียกว่าสะอาดแล้ว กรองแล้ว ในราคาพิเศษสำหรับเรานะครับแล้วมีผลิตภัณฑ์ผึ้งเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็อยากได้น้ำผึ้งแท้เดือน 5เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์นะฮะติดต่อหลังไมค์นะครับอ้าว อันดับแรกใครที่อยากจะรักษาเชิญเลยมานั่งเลยทั้งสองท่านนั่นแหละ ใครมาเข้าแถวเลย
นั่งตรงนี้เลยนั่ง
เอาตรงนี้ก่อนนะครับท่านแรกเชิญตรงนี้ก่อนนะครับท่านต่อไปก็นั่งเรียงคิวเรียงแถวกัน
นั่งห่างๆหน่อยนะนั่งห่างๆหน่อยเอาว่าตาไม่ดี
นี่รักษาเรียบร้อยแล้ว
ไปหายาย ยายไม่ดีไปหาตา
ที่ไหนปวด อ๋อลำ
อันนี้เป็นภูมิแพ้น้ำมูกไหล
ตา
ตามัวฟางอีกนะครับ
เดี๋ยวลูกมือกำลังมานะลูกมือนี่ฝีมือเก่งมาก
ขยับมาใกล้ๆ เดี๋ยวลูกมือ
จิ้มแล้วก็ตาบวมเลย
จิ้มแล้ว
ไม่ขำไม่ใช่อะไรนะ
ลืมเอาเหล็กออก
เหล็กในอยู่ที่ตาเลย
ลื มเอาเหล็กไหนนะครับ